ก็สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มายามแลงมาสี่โมงกว่าครับเอาจงสนั่นออกมาครับก็ได้คือเก่าหมานครับนกตัวนี้ดุครับ พ่อใหญ่อ้วนเอ้ยนี่ก็คือเพนียดเสือตบตูดของพ่อใหญ่อ้วนครับหมานอีหลีครับแล้วก็นกตัวนี้เก่งครับออกสามเที่ยวได้สามเที่ยวครับนี่ครับ ก็คือจงสนั่นครับได้เฉลยเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ขึ้นไปถึงสิบนาทีครับโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาครับ ขอขอบคุณเพนียดและผู้อยากได้เพนียดหรือผู้สนใจกันไอ้ขุนสลึมลืมบ้านเลขที่นะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube สิเห็นครับนี่ครับเป็นนก ต่อที่เฉลยได้มาอีกตัวนึงครับนี่ก็เป็นหน้าที่ของจงสนั่นครับเดี๋ยวผมจะเอาออกแล้วก็ส่งให้พ่อใหญ่อ้วนเบิ่งว่าได้อีกแล้วมื้อนี้มาค่ำๆครับเห็นมันห่าวๆเลยออกมาเบิ่งครับขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ติดตามครับขอบคุณหลายๆครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โดดโดดบ่โดดโดดบ่โดดโดดบ่โดด แต่นั่นนั่นบักจงสนั่นจิบปีแล้วเอ้าไปเส้นล่างอีกอื คือมาลีลาเท่เนาะโดดมันต้องโดดไหมตามหลักการไหม นกห่าวๆสิมันต้องโดดไหมครับ เอานี่อ้วนมามามาลุ้นมาอ้วนมาเสียตบตูดเจ้าสิมาในบ้อมือนี่ครับไม่สาวเจ้านี่ มันตามหลักมันหมานขนาดนะเสียตบตูดกันนี่แต่นกเขาบ้านมันไม่ค่อยพลาดมันต้องโดดเหยียบไหม คือที่พลาดวะ เอาเอิญมาเอิญมา อันเฮ็ดปีกแจ๊บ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 แล้วตีปีกแจ๊บแจ๊บดอกจงสนั่นนะ หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอยู่นั่นละมึงเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมึงจะพลาดมันนะโดด แน่จริงโดดแน่จริงโดด โอ้ยนกพิราบมาอีกแล้วแน่จริงโดดโดดเลยขันกล้าโดด โดดปั๊บ ลีลาดีแทนนกตัวนี้ เสียง มามามาเจอเขาล้มแล้วมึงเจอคู่อ้างแล้วมา เจอจงสนั่นมา มา คู่ธรรมดาไว้นกปลาตัวนี้ แต่ว่าอาจขนาดเลย โดดมาโดดมาโดดมา โดดเลยกันกล้าโดดบ่โดดพี่อ้วนบ่รู้น้ำกันห่อโดดบ่โดดโดดบ่โดด ลี่เสาไฟอยู่นั่นล่ะบักฮามึงคือบ่โดดมึงย่านหยังบ่ใจนี่วัวคันมึงใจมึงโดดเลย อย่าไปสนใจผู้อื่นมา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 โดดมาโดดมา พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวา เดี๋ยวเถอะมึง เนี่ยจริงมึงโดดที่ล่ะ คันมึงว่าพนีพยนบ่หมานหรือพยนบ่ดีมึงลองที่ ทดสอบ มาเอา มานั่นเสียงจงสนั่นนะ นกป้านี่ก็เอาดีแท้มันต้องโดดตัวนี้มันต้องโดดพี่น้อง มันจะไปจากกันไม่ได้หรอกมันต้องโดด โดยนิสัยที่ตามประสบการณ์ที่ผ่านมามันต้องโดดนะครับ พูดนะ พูดเอา เอาเอาตรงนั้นเอาลูกเอาเอาเอาเอิญมันเข้ามา มาเลยกันแน่จริงมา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 สู่กับกูนี่บอกมันได้ลูกเอิญมันมา นั่นกีปีกใส่อีกแล้วโอ้ยลงปีกแล้วหามเอ้ย นกปลายังไม่สลาดครับปานนันแต่หามึง ไว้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 โดดมา โดดมาเลยกันแน่จริงนั่น นี่เสียงนกปลาครับ คู่ธรรมดาครับบ่มีอ่างบ่มีหนุนครับ โอ้โหบ่น่าเลย บ่น่าพลาดครับตัวนี้มันห่าวเหลือเกินมันอาจสิโดด มันท่าตีท่าต่อยขนาดแต่ว่ามันบ่ยอมเข้าโดดจักเทื่อนี่ มันลีลาดีซื่อๆนี่ห่ามันนี่ มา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 กันเนี่ยจริงมันโดดโดดโดด นี่ครับ เสียงของจงสนั่นครับ คู่อ่างครับ เอาละเอา ไปเหยียบพะเนียดไปตีนกข่อยอีกห่ามึงเอ้ยพุ่นน่ะ บักห่ามึงเอ้ยไปเลาะกงอันพะเนียดข้างนั้นเบิ่งมันไป ตบนกข่อยข้างนั้นดิบักห่ามึงเอ้ย มึงบ่เห็นมึงค้อนบ่ไปตบนกนั่นบ่เห็นค้อนบ่ โดดไม่เก่งจริงโดดจะไปหาตบข้างๆ โดดเอาลงไปอีกละโอ้โหตาย มึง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 เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวเอาใจเย็นเย็นใจเย็น มันบ่รอดดอกมือนี่คันมันวนไปวนมาดูปะนี่แต่เบิ้งแต่เบิ้ง เอาเอาเอา สำนีก่อนสำนีก่อน